พวงมาลัยสักพวงไหมครับพี่คนสวย
เออ ไม่เอาอะค่ะ
พวงมาลัยสวยๆผมร้อยเองกับมือเลยนะครับกลิ่นยังหอมอยู่เลยครับพี่
ก็บอกว่าไม่เอาไงคะ ไม่ซื้อค่ะ
นะครับพี่ ตั้งแต่เช้าผมยังขายไม่ได้สักพวงเลยครับช่วยอุดหนุนผมหน่อยนะครับ นะครับพี่นะพี่สุดสวย
เออ เดี๋ยว ฉันช่วยซื้อพวงหนึ่งก็ได้ค่ะ
นี่ครับ ขอบคุณที่อุดหนุนผมนะครับพี่
ไอ้คนขายพวงมาลัยบ้านี่ ทำให้ฉันเสียเวลาจริงๆเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ยางรถแตกเหรอเนี่ย แล้วฉันจะทำไงดีเนี่ย โอ๊ย
คนสวยครับ รถเป็นอะไรเหรอครับ
ฉันบอกคุณ แล้วคุณจะช่วยฉันได้ไหมคะ
ใช่ ผมคง ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอก
คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ ที่พูดไม่ดีกับคุณตั้งแต่แรก อุปกรณ์ฉันอยู่ท้ายรถอะค่ะ คุณช่วย ซ่อมยางรถให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
อืม ก็ได้ งั้นเดี๋ยวผมดูให้นะครับ
อ้าวพี่คนสวย ซื้อพวงมาลัยผมอีกสักพวงไหมครับ
ก็บอกแล้วไง ว่าไม่ซื้อ ไม่เอา
โธ่พี่คนสวยไม่สนใจบ้างเหรอนะ ช่วยซื้อผมอีกสักพวงเถอะนี่ ถ้าพี่ซื้อพวงมาลัยผมไปไหว้พระที่บ้านอ่ะ พี่จะดวงดีรวยแบบไม่ทันรู้เรื่องเลยนะ
ฉันไม่ใช้พวงมาลัยของแก ฉันก็รวยได้ แกรีบไปให้พ้นจากหน้าฉันเลยนะ ยังไง ฉันก็ไม่ซื้อ ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยฉัน
ต่อไปอ่ะคุณขับรถเนี่ยระวังหน่อยนะครับ เป็นผู้หญิงคนเดียวทำอะไรอ่ะมันก็ลำบาก
ถ้าฉันไม่ได้คุณช่วยไว้ ฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่พูดจาไม่ดีกับคุณตั้งแต่แรก
อืมไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ย
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเจ็บ โอ้ย เจ็บ นี่คุณขับรถอะไรของคุณเนี่ย
เฮ้ย เงินฉันหายไปไหนเนี่ย
นี่คุณ คุณรีบขับรถพาผมไปส่งที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมเจ็บไม่ไหวแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่ขับรถพาผมไปส่ง ผมจะโทรแจ้งตำรวจว่าคุณเนี่ยขับรถชนผม
คุณคะอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ ขึ้นมาที่รถฉันก่อนค่ะเดี๋ยวฉันพาคุณไปส่งที่โรงพยาบาล ขึ้นมาสิคะ คุณรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวฉันไปเอารถเข็นมาให้ โอ๊ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ปล่อยฉันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย ปล่อยฉันนะ ปล่อย เฮ้ย นี่แกเป็นคนที่ขายพวงมาลัยให้ฉันนี่ ส่วนแก เป็นคนที่ซ่อมรถให้ฉันนี่ มันอะไรกันเนี่ยปล่อยฉันอย่าทำอะไรฉันนะปล่อยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
นี่ครับเงินของคุณ
ขอบคุณนะครับที่ช่วยเหลือผม ขอบคุณมากจริงๆ ผมดีใจ ที่เจอคนดีๆแบบพวกคุณในสังคม
เจอหมาว่ะเจอหมาว่ะ
ตั้งให้มันดีๆหน่อย
กลับมาก่อนปล่อยฉัน